พอยินดีกับเขาอย่างนี้เป็นต้น เหมือนกับพ่อแม่เมื่อก่อนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปศึกษาเกียรติชีวิตของท่าน ท่านก็บอกแล้วบอกอีกนะ บอกลูกศิษย์ บอกลูกศิษย์ที่เป็นพระ ที่ยิ่งไปประพฤติปฏิบัตินี่โอ้โหเข็นฆ่ากิเลส เข็นฆ่าความชั่ว ชี้แนะบอกกล่าวโอ้โห บอกอยู่นั่นแหละ ด้วยเจตนาดีไม่ได้เจตนาร้าย เหมือนกับหลวงพ่อมาออกรายการ ธรรมะสะกิดใจก็ดีพินิจรักพิทักษ์ด้วยใจก็ดีอย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อว่าคงได้แง่คิดจากวิธีคิด คงได้แง่คิดจากการกระทำหรือคำพูดอะไรสักนะ สิ่งที่เราไม่รู้ก็อาจจะรู้ขึ้นแต่หลวงพ่อจะบอกว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะเป็นเรื่องใกล้ตัว ถ้าโกรธมากก็โกรธน้อยลงมา ถ้าเคยดื่มมากก็ดื่มลดลงมา จริงๆมันเป็นพิษเป็นภัยทั้งนั้นนะเอาลองเราถ้าสมมติว่าเรากินน้ำ เรากินเกินอิ่มดื่มเกินอิ่มลองดูดิ มันหิวมันบรรจุได้ประมาณเท่านี้เนี่ย ถ้าบรรจุมากกว่าหิวกะว่าตอนความรู้สึกนึกคิดมันคงบอกว่า คงหมดเป็นปิ๊บคงหมดไปหลายลิตรใช่ไหม แต่เขาจริงๆไม่ใช่หรอก มันก็ได้แค่อิ่มมันนะใช่ไหม ถึงเวลาแล้วมัน เอาไปหล่อเลี้ยงร่างกายแล้วในส่วนที่เหลือก็คัดออกกองออกก็เท่านั้นเลย ถ้างั้นมี ที่ปัสสาวะทำไม มีที่เยี่ยวทำไม แล้วมีถ่ายทุกข์ถ่ายหนักถ่ายเบาถ่ายเบาทำไม มันทุกข์มันบอกเราอยู่แล้วไง มันก็บอกเราอยู่แล้ว ทุกข์ทั้งอารมณ์ด้วย อารมณ์ความคิดถ้าคิดไม่ดีวันนี้ก็ทุกข์ทั้งวันนะใช่ไหมล่ะ ถ้าไปอิจฉาคนอื่นวันนี้เห็นเขาได้ดีกว่ารวยกว่าวันนี้ก็ทุกข์ทั้งวันนั่นแหละ ทุกข์ทั้งวัน ไปฝันยังฝันว่าเป็นทุกข์อยู่ยุ่งเลยใช่ไหม แล้วก็ถ้าไม่รู้จักจากลดละปล่อยวาง มันก็ทุกข์ไปตลอดนั่นแหละ ทุกข์ไปตลอดนั่นแหละ บางทีเขามาด่าเราก็ไปแล้ว เขาลืมแล้วไอ้ด่าเขาลืมแล้ว อย่างยกตัวอย่างคนขี้เมาเนี่ยเลอะเทอะ เลอะเทอะไปหมดใช่ไหมขี้เมาควบคุมตัวเองไม่ได้ จะไปสนใจกับคนขี้เมาเอาใจใส่แล้วคนขี้เมาก็คงไม่จบใช่ไหม